สวัสดีครับผมร้านสาวน้อย BigBike นะครับวันนี้มีเจ้าเวฟ100 ubox นะครับ นะรถบ้านๆนะครับรถบ้านๆนะครับเดิมๆนะครับมานำเสนอกัน นะครับนะนี่ <coughs> ภาษี65นะจ๊ะ นี่นะภาษี65นะ เล่มครบเอกสารครบครับนะครับ ภาษี65นะครับไฟเลี้ยวไอ้เกาะไฟเลี้ยวหน้าเนี่ยผมเปลี่ยนให้แล้ว นะครับตอนแรกมันแตกมานะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับมีไฟเลี้ยวหลังนะครับผมสั่งมาแล้วนะครับเขาส่งมาผิด นะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับนะสั่งมาแล้วแต่เขาส่งมาผิดนะครับพี่ไปเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับประมาณไม่กี่บาทนะครับนะ หลักสิบครับไม่ถึงร้อยนะครับนะประมาณ 70-80 บาทนี่แหละนะครับคู่หนึ่งนะครับ ฝานะเป็นฝาไฟเลี้ยวเฉยๆนะครับนี่ นะครับแล้วแบตเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่นี่ แบตใหม่พี่นะครับแบตใหม่เลยนะครับนะแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่เลย นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนี่ นะเวฟ100 ubox นะครับพร้อมใช้นะครับนี่ สวยๆเลยพี่ นะครับ รถบ้านเดิมๆนะครับรถบ้านเดิมๆนะครับล้อเดิมๆนะครับ นะชุดสีก็มีตามกาลเวลานะพี่นะตามกาลเวลาเบ้ากุญแจไม่มี นะครับไมค์ไม่ขึ้นนะครับไมค์ไม่ขึ้นเพราะว่าสายไมค์ขาด นะครับสายไมค์ขาดนะพี่นะ นะครับ นะ ไฟกงไฟเกียร์ขึ้นปกตินะครับนี่ สตาร์ทรถให้ ฟังเสียงอ่ะดูนะเย็นๆเลยนะพี่นะ นี่รถจอดนานๆเลยนะพี่นะดูกัน นะว่าจะกดกี่ที นี่ ยังไง หวดทีเดียวติดเลย นิ่มๆนิ่งๆครับ โอ้ยนะเครื่องมันเย็นเห็นปะ เย็นจริงพี่เย็นจริง นะ เครื่องมีดังไหม ถ้าให้ผมพิจารณาน่าจะมีนิดๆนะครับไม่ได้เยอะ นะครับนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับนะใช้งานปกตินี่ไฟเกียร์ นะครับไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว นี่ครับ นะครับไฟเลี้ยว ไฟหน้าติดไฟเลี้ยวติดนะครับ หน้าหลังติดครบ นะครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับนี่ไม้นะเรือนไม้ ไฟกระพริบนะนี่ดับอีกแล้วนะเครื่องมันเย็น นะครับเครื่องมันเย็น นี่นะ โอเค นะครับก็ แต่ดังนะตามนี้เลย นะครับ นะ ก็ขอเปิดราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะครับ 13,900 บาทนะครับใครอยากได้ก็มาเอาไปนะครับนะเล่มครบครับเล่มครบนะเล่มครบภาษี65ครับ นี่ นะครับ ครับผมดูรถได้ที่ วัดบางพลีใหญ่กลางนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเบอร์เดิมเลย 0639632607 นะครับนะสำหรับร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับโทรได้นะครับ ตลอดเวลาเลยนี่ นะตามนี้ครับ ไม่ขาดนะขาดพฤศจินะ โอเค